นะครับของอุตสาหกรรมนะครับฮาลาลไทยในเวทีโลกผ่านความร่วมมือของทั้ง 9 องค์กรขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้ทุกท่านบนเวทีด้วยนะครับ เอาละครับถ้าพร้อมแล้วลำดับนี้นะครับอีกหนึ่งช็อตเลยนะครับขออนุญาตทุกท่านนะครับหยิบบันทึกความร่วมมือนะครับตั้งขึ้นมานะครับเพื่อที่จะถ่ายภาพอีกหนึ่งช็อต
ก็เป็นความคิดจากการที่สององค์กรในสถาบันเงินของรัฐ เราจะช่วยกันฟูมฟักผู้ประกอบการได้อย่างไร ตามบทบาทและความแข็งแรงหรือความสามารถที่แต่ละคนมีนะครับ ก็เป็นที่น่าดีใจว่าเสียงของเราสององค์กรที่ทำขึ้นมาจะเรียกว่าเล็กๆก็ได้นะครับ ก็ได้รับการตอบรับที่ดีขึ้นนะครับ จากหลายภาคส่วนนะครับ ก็ต้องถือว่าอินชาอัลลอฮ์ก็เป็นความเมตตาจากพระผู้เป็นเจ้านะครับ ก็ต้องเรียน 2-3 เรื่องครับ ท่านผู้มีเกียรติครับว่า ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ตลาดของฮาลาลหรือฮาลาล economy เนี่ยมีการเติบโตสูงมากนะครับ ส่วนหนึ่งก็คงเป็นเรื่องของประชากรมุสลิมนะครับ ซึ่งก็เป็นสัดส่วนที่เยอะนะครับในโลก แล้วก็เราก็เห็นทิศทางของความเคลื่อนไหวในระดับนานาชาติ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทระดับโลกนะครับ อย่าง BRF ในบราซิลนะครับ อย่าง Nestle หรือ Nike เนี่ย จะเห็นว่าหลากหลายอุตสาหกรรมก็เข้ามาทำตลาด แล้วก็เคลื่อนไหวในตลาดที่มีขนาดใหญ่ขนาดนี้นะครับ เราเห็นประเทศ OIC ทั้งหมด 57 ประเทศนะครับ ซึ่งเป็นแหล่งที่รับการส่งออกจากหลายประเทศนะครับ ในแง่ของการนำเข้า เราเห็นบทบาทของ ISDB หรือธนาคารเพื่อการพัฒนานะครับของอิสลาม เข้ามามีโครงการต่างๆในเรื่องนี้ เราเห็น Islamic Center of Development ของเครกนะครับ ซึ่งก็มีบทบาทในเรื่องนี้เช่นกันนะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีที่ประเทศไทยณวันนี้เรามีการพูดถึงเรื่องของอุตสาหกรรมฮาลาลกันมากขึ้น
ที่จะแชร์ข้อมูลบางอย่างนะครับ ตลาดเก่าสลบหมดแล้วนะครับ ถ้าเกิดคุณยังคิดว่าคุณอยากจะส่งออกไปที่ตลาด ไม่ว่าจะเป็นยุโรป ไม่ว่าจะเป็นอเมริกาเหนือ ไม่ว่าจะเป็นจีนหรือญี่ปุ่น วันนี้เศรษฐกิจในตลาดเก่าเติบโตไม่ถึง 3% แต่ทราบไหมครับว่ามีตลาดใหม่ จริงๆแล้วก็ถือว่าเป็นญาติสนิทของเราด้วยซ้ำไป ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มประเทศในอาเซียน ประเทศในเอเชียใต้ ประเทศในตะวันออกกลาง ซึ่งวันนี้พวกเขากลับมาเติบโตกว่า 7% เพราะฉะนั้นเราเติบโตมากกว่าตลาดเก่าถึง 2 เท่านะครับ และในขณะเดียวกันอุตสาหกรรมเก่าที่ทุกคนบอกว่ามันมีปัญหาทางด้านโครงสร้าง วันนี้ถ้าเกิดเราสามารถที่จะปรับบริบทของการทำธุรกิจของเราเนี่ย เราสามารถอาศัยโอกาสนี้ในการที่จะเจาะเข้าไปในตลาดที่มี potential เหล่านั้นได้ และท้ายที่สุดที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวเลขที่น่าตื่นเต้นก็คือขนาดของ Halal Economies นะครับ ให้ทายว่ามีขนาดใหญ่ขนาดไหน ขนาดของ Halal Economies ทั้งโลกเนี่ยมีขนาดใหญ่ถึง 2.1 ล้านล้านเหรียญนะครับ หรือใหญ่กว่าเศรษฐกิจของประเทศไทยเนี่ยเกือบ 5 เท่า นั่นคือขนาดที่เราสามารถที่จะไขว่คว้านะครับโอกาสเข้ามาในมุมของธุรกิจ แล้วก็ในมุมของการให้บริการของเราได้ และ มุมหนึ่งที่อยากจะแชร์ในตลาดที่เมื่อกี้ผมบอกว่าใหญ่ขนาดไหนเนี่ยกระเป๋าสตางค์มาดูในกระเป๋าสตางค์ของพี่น้องมุสลิมที่อยู่ในโลกตะวันออกกลางนะครับ มีขนาดใหญ่กว่ากระเป๋าตังค์ของประเทศไทยเนี่ยกว่า 7 เท่า เพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของหนี้ครัวเรือน ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของโครงสร้างเศรษฐกิจของเราเองเนี่ยเราจะเปิดประตูไปยังตลาดที่กำลังเจริญเติบโตเหล่านั้นดีไหมครับ
เองผมคิดว่าผมและดร.รักษ์ก็คงปลื้มใจ นะครับที่เราได้มืออีกหลายหลายมือมาช่วยกันในวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยซึ่งก็ถือเป็นหน่วยงานสำคัญนะครับแล้วเราได้สถาบันอาหารนะครับทางด้านของฝั่งกระทรวงอุตสาหกรรมก็มาร่วมมือกันอีกนะครับผมคิดว่าวันนี้เป็นแค่จุดเริ่มต้นแค่นั้นเองนะครับเราคงจะมีมืออีกหลายๆมือเข้ามาช่วยกันนะครับผมคิดว่าตลาดฮาลาลเนี่ยใหญ่ นะครับแล้วก็มีโอกาสโดยเฉพาะเรื่องของปัจจัยความเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับก็ขออนุญาตพูดในมุมของธนาคารในส่วนนี้ก่อนนะครับ
สินเชื่อที่ปล่อยไปก่อนหน้านี้เป็นยังไงบ้างสินเชื่อเกี่ยวกับอุตสาหกรรม SME ที่ส่งเสริม SME ในการแข่งขัน
ผมคิดว่าในจังหวะที่มีความท้าทายนะครับเราก็ยังพบว่าในบาง sector เนี่ยก็ยังมีโอกาสนะครับโดยเฉพาะทางด้านอาหารหรือเกษตรเนี่ย ผมว่าจุดแข็งของประเทศไทยนะครับก็เป็นอันที่เราน่าจะมีความได้เปรียบ งั้นขึ้นอยู่กับว่าในมุมธนาคารเนี่ย เราจะเลือกลูกค้าแบบไหน นะครับแล้วเราดูว่าเขามีขีดความสามารถมากน้อยแค่ไหนนะครับผมคิดว่าอย่างตัวอย่างที่เราทำกัน2องค์กรนะครับไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนเงินทุนนะครับ Exim ก็ทำเรื่องคลินิกนะครับแล้วก็ช่วยกันดูเรื่องการส่งออกก็เป็นตัวอย่างของความร่วมมือที่ดี ผมคิดว่า ก็เป็นโอกาสวันนี้ก็ต้องถือว่าดีมากๆที่ทั้งกรรมการกลางก็เข้ามาร่วมมือด้วยนะครับผมว่าในการพัฒนามาตรฐานต่างๆให้เป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาตินะครับพัฒนายกระดับผู้ประกอบการเราเองนะครับแล้วก็สถาบันอาหารก็ถือเป็นสถาบันที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเกษตรและอาหารโดยตรงก็ถือว่าถูกฝาถูกตัวนะครับ
ตอนนี้มีผู้ประกอบการฮาลาลที่ทำการส่งออก ประมาณเยอะแค่ไหนและจะมีโอกาสขยายตัวยังไง
ครับก็เอาภาพ snapshot คร่าวๆนะฮะจำนวนผู้ส่งออกของไทยเนี่ยเราตีซะว่ามี 30,000 เศษๆแล้วกันผมเติมให้อีกประมาณ 3,000 จาก 27,000 นะครับใน 30,000 เศษๆเนี่ยมีผู้ประกอบการที่เข้าไปอยู่ในตลาดฮาลาลเนี่ยไม่ถึง 10% เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีแค่หลักพันเท่านั้นเอง แล้วหลาย ๆ อย่างเนี่ยอยากจะเน้นนะครับว่าถ้ามองในมุมของคำว่า Halal Economy เนี่ยมีส่วนที่เป็นอาหารหรือเครื่องดื่มเนี่ยอยู่ เปอร์เซ็นต์แต่เรายังมีมุมที่เรามองไม่เห็นเนี่ยและจริงๆเป็นมุมที่ประเทศไทยมีศักยภาพไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวเครื่องสำอางนะครับแล้วก็แฟชั่นแม้กระทั่งเสื้อที่ผมใส่มาเนี่ยก็เป็นเสื้อฮาลาลที่เป็นเครื่องแบบมุสลิมที่ทำจากนอนมุสลิม แฟชั่นดีไซเนอร์เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ครับเป็นสิ่งที่อยากจะเชื้อเชิญแล้วก็อยากที่จะชวนผู้ประกอบการว่าถ้าคุณเปลี่ยนมุมมองในการทำธุรกิจให้เข้ามาใกล้ชิดกับโลกมุสลิมมากขึ้นซึ่งจริงๆก็เติบโตมาเป็นพี่น้องของเราเนี่ยมายาวนานเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่คุณแค่เปิดหน้าต่างออกไปดูข้างนอกคุณก็จะเห็นโอกาสทางธุรกิจที่มีมูลค่ามากมายมหาศาลเมื่อกี้อย่างที่ผมเน้นมีมูลค่ากว่า 2.1 ล้านล้านเหรียญซึ่งใหญ่กว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยเกือบ 5 เท่านั่นเป็นที่มาว่าตลาดนี้มีความหอมหวนมีเสน่ห์และจริงๆแล้วเนี่ยตรงจริตกับผู้ประกอบการไทยมากพอสมควร
ตอน